คนที่น่ารักกลายเป็น จนเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
มื้อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ สวัสดีครับพี่เพนนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดี จบแบบเท่ๆ ย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด 8 กุมภาพันธ์นี้ครับพี่น้องครับ รับชมต้นฉบับนะครับ ดังเพราะแม็กกี้คักเพลงนี่ เบ้ย สุดยอดครับ ตอนนี้เกลื่อนแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเวอร์ชันของหนุ่มโจ เวอร์ชันของต้นฉบับ เวอร์ชันของแม็กกี้ เวอร์ชันของคนเลี้ยงช้าง ขอให้มันดังเถอะพี่น้อง เวอร์ชันของวิทยา เวอร์ชันของโบวัชระ เป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ ขอให้มันดัง เพราะว่าอยู่ในองค์กรสาวน้อย เครือข่ายสาวน้อย ผู้ใดสิเอาไปร้องก็คือร้องไปเลย คนไหนที่จะเอาไปโคเวอร์ เอาไปเลยครับ ถือว่าเพลงนี้ครับ ไม่เก็บลิขสิทธิ์ เพลงนี้ไม่เก็บลิขสิทธิ์นะครับ ให้อาจารย์แม็กกี้ร้องแบบดาวบ้านดอนนี่เพิ่นว่า เอาอาจารย์แม็กกี้ร้องแบบดาวบ้านดอนนี่
สิว่าได้เนาะบาด
มื้ออื่นเปิดฤดูกาลครับ เฮาต้องไปร้องเทิงฮ้านในเวทีแม็กกี้ ฉะนั้นคือผู้ใดที่บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วครับ รีบเลย
ฟ้าวเลย ฟ้าวเลยพี่น้อง
ฟ้าวเลยครับ บัตรหน้างาน 120 บาท
ครับ 120 120
บัตรออนไลน์ 118 บาทครับ
118
มาบอกข่าวพี่มาบอกข่าวน้อง ถามหนุ่มโจครับ ถามเนี่ย ให้ไผโคเวอร์ได้แน่ครับ
โคเวอร์ได้ทุกคนครับ
โคเวอร์ได้ทุกคน ให้ร้องทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ไม่เก็บลิขสิทธิ์ แล้วก็ยูทูบไม่เก็บไม่เคลมหลังบ้านด้วย ผู้ใดเอาสิไปร้องแล้วสร้างรายได้ ถึงต้นฉบับอยู่ว่าง 50 ล้านวิว แต่ว่าผู้ใดเอาไปโคเวอร์ได้ 100 ล้านวิว แล้วก็ร้องไปเลย ได้รายได้ก็ไปเลยครับ ไม่เป็นไร
แม่นครับ
ครับ ให้พี่น้องซอยกัน ให้พี่น้องช่วยเหลือกัน ให้พี่น้องเอาไปม่วน เอาไปร้อง เอาไปฮ้องได้เลย ฮ้องแบบเท่ๆ ให้ดังแบบเท่ๆ ไปเลย ให้ผมร้องนำแน่ ร้องเลยครับ เดี๋ยวหลังจากวันที่ 8 เดี๋ยวสิแจกซาวด์ครับ หรือแจกแบ็คกิ้งแทร็กให้ไปร้อง ตอนนี้ศิลปินหลายๆ ค่ายทักมาแล้วครับ เนี่ยนี่คือเสียงต้นฉบับครับ ฮู้อยู่ครับว่าเบื้องบนไม่ได้ส่งผมมาเป็นนักร้อง ผมรู้ว่าผมร้องเพลงว่าเพราะ แต่ว่าร้องด้วยความจริงใจครับ อยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ ด้วยความรู้สึก ออกจากใจออกจากนะครับก้นบึ้งของหัวใจ เอาความรู้สึกถ่ายทอดจากปลายปากกาจากพี่เพชรสารัตน์ ส่งมาให้ผมเป็นต้นฉบับ เวอร์ชันของต้นฉบับเวอร์ชันของแม็กกี้ เวอร์ชันของคนเลี้ยงสร้างขอให้มันดังเถอะพี่น้อง เวอร์ชันของพิทยาเวอร์ชันของโบวัชระ เป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ขอให้มันดัง เพราะว่าอยู่ในองค์กรสาวน้อยเครือข่ายสาวน้อยผู้ใดสิเอาไปร้องก็คือร้องไปเลย คนไหนที่จะเอาไป cover เอาไปเลยครับ ถือว่าเพลงนี้ครับไม่เก็บลิขสิทธิ์ เพลงนี้ไม่เก็บลิขสิทธิ์นะครับ ให้อาจารย์เมื่อกี้ร้องแบบดาวบ้านดอนนี่เพิ่นว่า เอาอาจารย์เมื่อกี้ร้องแบบดาวบ้านดอนนี่
สิว่าได้เนาะบาด
มือเปิดฤดูกาลครับเฮาต้องไปร้องทั้งหานในเวทีแม็กกี้ฉะนั้นคือผู้ใดที่บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วครับ รีบเลย
ฝ่าวเลยฝ่าวเลยพี่น้อง
ฟ้าวเลยครับบัตรหน้างาน120 บาท
ครับ120 120
บัตรออนไลน์118 บาทครับ
118
มาบอกข่าวพี่มาบอกข่าวน้อง ถามนุ่มโจครับถามเนี่ยให้ไผ cover ได้แน่ครับ
cover ได้ทุกคนครับ
cover ได้ทุกคนให้ร้องทั่วบ้านทั่วเมืองเลยไม่เก็บลิขสิทธิ์แล้วก็ YouTube ไม่เก็บไม่เคลมหลังบ้านด้วย ผู้ใดเอาสิไปลองเราสั่งไล่ได้ถึงต้นฉบับอยู่ว่าง50 ล้านวิวแต่ว่าผู้ใดเอาไป cover ได้100 ล้านวิวเราก็ล่องไปเลยได้ไล่ได้ก็ไปเลยครับไม่เป็นไร
ครับ
ครับให้พี่น้องซอยกันให้พี่น้องช่วยเหลือกันให้พี่น้องเอาไปม้วนเอาไปร่องเอาไปห้องได้เลยห้องแบบเท่ๆให้ดังแบบเท่ๆไปเลย ให้ผมร้องน้ำเนร้องเลยครับเดี๋ยวหลังจากวันที่8เดี๋ยวสิแจก เศร้าครับหรือแจก backing track ให้ไปร้องตอนนี้ศิลปินหลายๆค่ายทักมาแล้วครับ เนี่ยนี่คือเสียงต้นฉบับครับ ฮู้อยู่ครับว่าเบื้องบนไม่ได้ส่งผมมาเป็นนักร้อง ผมรู้ว่าผมร้องเพลงว่าเพราะ แต่ว่าร้องด้วยความจริงใจครับ อยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ ด้วยความรู้สึก ออกจากใจ ออกจากนะครับก้นบึ้งของหัวใจ เอาความรู้สึกถ่ายทอดจากปลายปากกาจากพี่เพชรสารัตน์ ส่งมาให้ผมเป็นต้นฉบับ ว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งงูยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เห็นดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา คิดฮอดเด้ รถแห่ดนตรีเบสมิวสิกแมนครับ เอาไปร้อง เอาไปฮ้องได้เลย อยู่รถแห่ รถแห่คันใด เอาไปร้องได้เลยครับ ไม่เก็บลิขสิทธิ์ ไม่เคลมหลังบ้าน
ครับ
เดี๋ยวต้นฉบับสิปล่อยวันที่ 8 เวลา 9 นาฬิกาครับ ดีครับบอส ต้องแบบนี้แหละ ฉะนั้นคือบ่ต้องห่วง ผมบ่ได้หวงอยู่แล้ว
แม่นครับผม
แม่นครับ แล้วผู้ใดสิตีก็ตีเลยว่าต้นฉบับเสียงบ่ดี ต้นฉบับอันนั้นสิก็แล้ว แต่สิว่าบ่เครียดบ่ขมครับ เพราะว่าเราไม่ได้หิวแสงในความดังอยู่แล้ว
แม่น
บ่ดีซื่อๆ อยากร้องเพลงให้เจ้าของดัง บ่ใช่ เราก็คือผู้บริหาร เฮาก็คือหัวหน้าวงสาวน้อย เฮาก็คือนายห้างของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แต่ว่าพี่เพชรสารัตน์อยู่ซื่อๆ แล้วโทรมา เราอยากมอบเพลงนี้ให้ ให้หนุ่มโจไปร้อง ให้หนุ่มโจเป็นต้นฉบับนะครับ ฉะนั้นก็คือผู้ละลายมากกับโคเวอร์ โคเวอร์เอา ขอให้แม็กกี้ดังเถอะ ขอให้คนเลี้ยงช้างดังเถอะ
ครับ
ขอให้โบวัชระดังเถอะ ขอให้วิทยาดังกันแล้วกัน
แม่น
แม่นครับ เจ้านายก็อยู่ภายใต้องค์กรของสาวน้อยเพชรแพงคือเก่า ดีบ่แม็กกี้
โอ้ คือได้เหรอครับ
นะ ตอนนี้แม็กกี้ก็ดังแล้วครับ ตอนนี้อยู่ติ๊กต็อก ตอนนี้แฮชแท็ก 3 ล้านกว่าแล้วฮะ
ครับ
สุดยอด
ยอดครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง
ส่วนผู้หญิงร้องแก้สิเป็นน้องปันปันนะครับ รอชม รอเชียร์ รอแชร์เนี่ย สุดยอดครับ หนุ่มโจบ่ได้ขอหยังหลายครับ บ่ได้ขอหยังหลายครับ
ครับ
2,800 ที่กำลังชมสดๆ วันที่ 8 9 นาฬิกา 2,000 ขอ 2,800 ขอ 2,800 แชร์ได้ปะครับ โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจ ต้นฉบับมันจะช้าจังหน่อยครับ เพราะมันเป็นมาสเตอร์ แล้วก็เขาทำดนตรีมาช้า ก็เลยได้ร้องตามต้นฉบับตาม แม่นครับ อยากมาทำแบบนี้เด้อล่ะ ในติ๊กต็อกดังหลายแล้วจ้า นั่นเห็นบ่แม็กกี้
โอ้ ขอบคุณหลายๆ
แม่นครับ มื้ออื่นเฮาสิไปร้องหน้าเวทีบ่ครับ ไปเลยครับ
สุดยอด
โอ้ เข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา เมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา ปากแปรคือเขาว่าดีตัวนี้ หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ เพราะเขาว่าปากแปรอะไรแม่ยามร้องเพลงเนาะ หัวจะสังเกตเจ้าของ เอ้า เอ้า แม็กกี้ จบ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม เหลือใจนะ เหลือใจ อวยพรให้เขาดีใจนำเด้อ ผูกแขนให้เธอ อวยพรดีใจนำเด้อ อารมณ์ฟีลเด้ เพราะว่าไอ้เพชรเราบอกคือต้องใส่อารมณ์ฟีล คือเฮาแบบอวยพรแบบเหลือใจ ให้เธอไปดี ให้เธอไปจังซี่แหม ผูกแขนให้เธอ ให้เด้อ ไปให้ดีเด้อ จังซี่นะ ซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง 2,900 คนที่กำลังชมสดๆ ในตอนนี้ครับ อันนี้เปิดให้ฟังก่อนที่จะฟังมาสเตอร์เลยนะครับ ฝากพี่น้องครับ ไม่เก็บลิขสิทธิ์ ไม่เคลม YouTube หลังบ้านครับ เอาไปร้องได้เลยครับ มื้อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา มื้อเจ้าไปดี มันเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจาก หน้าที่แฟนเก่าลบเจ้าจากใจ ยินดีนำน้องกับเขา มื้อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด ผูกแขน